สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวสองดวงที่โคจรมากุมกัน หรือมาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน 2566 นี้ ซึ่งก็คือดาวศุกร์ที่เดินถอยหลังมาจากราศีสิงห์กลับมาอยู่ที่ราศีกรกฎ และดาวเกตที่เดินมาจากราศีสิงห์ไปสถิตในเรือนราศีกรกฎเช่นเดียวกัน ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะมีปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาทั้ง 12 ราศี ซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นก็มาสาธยายกันครับ และก่อนจะกล่าวถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนา 12 ราศีนั้น ทางโบราณจารย์จะมาพูดถึงในแง่มุมของสิ่งที่ไม่อาจสัมผัสได้ หรือไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแปลกๆ หรือออกแนวเร้นลับ ซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าคงจะมีหลายท่านก็มีประสบการณ์มาบ้าง ส่วนท่านที่ไม่เชื่อหรือมองไม่เห็น หรือมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ ก็ฟังเอาสนุกสนุกก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจความหมายของดาวศุกร์และดาวเกต เพื่อเป็นการปูทางกันก่อนว่าดาวทั้งสองนี้มีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่ดาวศุกร์เลข 6 จะมีความหมายในเรื่องของกิเลส ความอยาก ความโลภ ความหลงไหลในด้านความรัก ทรัพย์สมบัติ ถ้าเป็นสถานที่ก็จะเกี่ยวกับธนาคาร สถานีทีวีโทรทัศน์ โรงแรม โรงภาพยนตร์ ห้องคลอดทารก โรงละคร โรงเรียนนาฏศิลป์ คลับบาร์ สโมสร ถ้าเป็นบุคคลก็จะเป็นพวกกวีศิลปิน นักดนตรี นาฏศิลป์ สูจินารีแพทย์ ศัลยแพทย์ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะเป็นพวกขนปุกปุย นกปลาที่สวยงามน่ารัก ส่วนดาวเกตเลข 9 จะหมายถึงเรื่องพิสดารมหัศจรรย์ วิตถาร ลึกลับ ถ้าเป็นคนก็คงจะเป็นหมอดู คนทรง นักจาริกแสวงบุญ นักเดินทางเผชิญโชค คนแก่ คนมีครรภ์ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กระแสจิต หรือวิญญาณธาตุ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะเป็นพวกงู จิ้งจก ตุ๊กแก พญานาค มังกร หรือสัตว์แปลกๆตามเทพนิยาย เมื่อได้รู้ความหมายของดาวทั้งสองดวงนี้แล้ว เราก็จะนำเอาความหมายทั้งหมดนี้มาตีความว่าในเรือนราศีทั้ง 12 ราศีนั้น ดาวศุกร์และดาวเกตที่ไปสถิตร่วมเรือนกันในราศีกรกฎนั้น จะส่งความหมายตามเรือนภพต่างๆทั้ง 12 เรือนนั้นอย่างไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังอย่างมีสติและวิจารณญาณด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะมากล่าวถึงชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษ เมื่อดาวศุกร์และดาวเกตมาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเรือนราศีแม่ธาตุน้ำและเป็นภพพันธุ อันหมายถึงสถานที่พักพิงบ้านรถที่ดินสถานที่ไปค้างแรมหรือเลือกสวนไร่นาที่มีที่ติดตั้งใกล้กับแม่น้ำเช่นบ่อบึงทะเลทะเลสาบและก็ทะเลมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยเมื่อดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำและมาจากเรือนราศีเดิมคือราศีพฤษภ เป็นภพกดุมภะหมายถึงการเงินรายได้ทรัพย์สินและดาวศุกร์ก็มาจากเรือนราศีเดิมอีกเรือนคือราศีตุลซึ่งก็คือภพปัตนิหมายถึงคู่รักคู่ครองคู่หุ้นส่วนอีกเรือนหนึ่งด้วยก็จะบ่งบอกความหมายได้ว่าดาวศุกร์ในราศีกรกฎนี้จะให้ความหมายแก่ท่านราศีเมษในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือรายได้ผลประโยชน์อันมาจากเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินเลือกสวนไร่นาและจะได้มาจากคู่รักคู่ครองคู่หุ้นส่วน หรือผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ครองก็เป็นได้ ซึ่งการได้มานี้ก็จะได้มาแบบคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงหรือเป็นเรื่องที่แปลกใจ ถ้าจะมองในมุมมองที่เกี่ยวกับเรื่องของแนวลึกลับพิสดาร ท่านอาจจะได้โชคได้ลาภจากการไปบนบานศาลกล่าวซึ่งท่านได้ไปขอลาภขอพรจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางศาลเทพเทพาอารักษ์ศาลเจ้าจีนที่อยู่ติดแม่น้ำหรือใกล้แม่น้ำลำคลองบ่อบึงทะเลทะเลสาบอะไรประมาณนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีทุกคนนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ